สวนสนุก Dream World จัดงานฉลองครบรอบ 20 ปี พร้อมเปิดตัวเครื่องเล่นและโซนพักผ่อนใหม่ โดยมีคุณพันนิน กิติพราพรในนามผู้ประกอบการสวนสนุก Dream World และกรรมการผู้จัดการบริษัท Amusement Creation จำกัด ประธานเปิดงานแถลงข่าว 20 ปี Dream World บรรยากาศงานแถลงข่าวฉลองครบรอบ 20 ปี Dream World มีคุณซินดี้ สิรินยาบิชอฟและครอบครัวมาร่วมสัมผัสความสุขภายในครอบครัว อีกด้วยกับเหล่าบรรดาสัตว์ของโซน Animal Farm และป้อนอาหารกันอย่างเพลินสำหรับเครื่องเล่นและโซนพักผ่อนใหม่นี้สวนสนุก Dream World เปิดให้บริการแล้วอย่าง Water Fun สนามเล่นน้ำมหาสนุก และ Animal Farm โซนสวนสัตว์โลกผู้น่ารัก เพื่อให้นักท่องเที่ยวทุกครอบครัวสามารถสัมผัสได้จริงๆ เด็กๆยังขึ้นขี่เล่นได้ ป้อนอาหาร ถ่ายรูปครอบครัวอย่างใกล้ชิด กับม้าแคระ หมูจิ๋ว นกกระจอกเทศ นกแก้วสารพัดสายพันธุ์ รวมถึงแกะ แพะ ฝูงกวางดาว นอกจากนี้ทางสวนสนุกยังมีกิจกรรมสุขสุดๆยิ่งกว่า ตลอดเดือนพฤษภาคม ถึงกรกฎาคม 2557 ฟินข้ามฟ้าพาตะลุยดิสนีย์แลนด์ มอบโชคให้นักท่องเที่ยวได้ลุ้นเที่ยวฮ่องกงดิสนีย์แลนด์ฟรี 20 ท่าน เพื่อเป็นการขอบคุณลูกค้าที่ให้การสนับสนุน เชิญร่วมสัมผัสความสุขได้แล้ววันนี้ที่ Dream World